ผม วันนี้เราก็จะมาใช้ตัวโปรแกรม Quartus สอง นะครับ ในการเขียนเอ่อ VHDL กันเหมือนเดิมนะครับ วงจรที่เราเขียนในวันนี้ก็คือวงจรหารความถี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลย อย่างแรกก็สร้างโปรเจกต์เหมือนเดิมครับ พอเราได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เปิดตัวสร้างตัว VHDL ไฟล์ขึ้นมาเลยนะ ซึ่งความถี่ที่เราจะเขียนในวันนี้นะครับ มันจะเป็นวงจรหารความถี่นะครับผม โจทย์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมได้คำนวณมาแล้วเรียบร้อย ก็ F in เนี่ย หรือว่าสัญญาณเข้าเนี่ยจะเป็น ห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนสัญญาณออกก็จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็คำนวณก็ประมาณนี้ครับ ผมได้คำนวณแล้วเนาะ ส่วนตัวโค้ด VHDL เนี่ย ผมก็ได้ทำการเขียนมาแล้วเรียบร้อยนะ ผมจะเข้าไปวางเลยนะครับ แล้วก็ทำการเซฟ compile ดูครับ โอเคเรียบร้อย พอเรา compile เสร็จก็จะมาสร้างตัว vector waveform file เหมือนเดิมนะ เราก็จะมาปรับตัว end time กันนะครับ ซึ่ง end time เนี่ย ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจะเอาตัวสัญญาณออกเนี่ยเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ประมาณ สิบ ลูกเนาะ ผมก็จะเอาตัวเนี้ยมาคูณกับ สิบ นะครับ เพื่อให้ได้เป็นตัว end time นะครับ เป็น หนึ่งจุดสองเก้าแปด millisec โอเค เราก็จะได้ หนึ่งจุดสองเก้าแปด millisec เนาะ end time ต่อไปเป็นกิจผมจะแบ่งให้มันเป็น สิบ ลูกเนาะ ก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น มันเป็นไมโครนะครับ เราก็จะได้เป็นสิบลูกเรียบร้อย ก็คือสัญญาณสัญญาณออกของเราเนี่ยก็จะเป็น สิบลูกพอดีนะครับ เพราะว่าเราตัวนี้เป็นหลัก ต่อไปค่าที่เราต้องปรับอีกก็คือตัว เวลาครับ ตัว clock ของตัวนี้ ซึ่งตัว clock ของ T in เนี่ย หรือว่าตัว T ของขาเข้านะครับ จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ไมโครนะครับ ได้ขีดแบบนี้เนาะ ก็ ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นลูกเล็กๆนะ ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น จากนี่มานี่ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง พอดีนะครับ ไปดูตรงเขานะครับ เขาเนี่ยก็จะหาได้จากการเราตัว T in เนี่ยหารกับ T out นะครับ แล้วก็พอเราได้ผลลัพธ์มาเนี่ย ก็จะเอามาลบลบกับหนึ่งนะครับ เพราะว่าโค้ด VHDL เราเนี่ยมันเริ่มเขาที่ศูนย์เนาะ เราเซตอันนี้ไว้ที่ศูนย์นะครับ ก็ต้องเอามาลบออกหนึ่งเพื่อที่จะได้ค่าตัวนี้นะครับ พอได้เขาเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ในตรงนี้เลย เราจะลองรันกันดูนะครับ เรา compile ดูก่อนครับ พอ compile เสร็จแล้วก็ทำการ simulate ได้เลย ถ้าเราซูมออกมานะครับเราจะเห็น มันออกตรงนี้ เมื่อกี้เรากำหนดให้มันเป็น สิบ ช่องเนาะ สิบ ช่องก็ ลูกหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ประมาณ สอง ช่องเราก็ได้มา ห้า ลูก ประมาณนี้นะครับ การทำงานของมันนะครับ ครับผม เมื่อเราซูมเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่า ไอ้ตัวสัญญาณออกของเราเนี่ยมันเริ่มทำงาน ตรง นาทีที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ไมโครนะครับ ก็คือ ตามที่เราคำนวณเลยนะครับ อาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับผม ตัว ที แอล เนาะก็จะเริ่มตรงที่ ตรงนี้นะครับ